ก็คือ 8 จังหวัดนะครับ ไม่ใช่ 28 จังหวัด จังหวัดที่ 1 ก็คือ จังหวัดที่ 3 จังหวัดชลบุรี จังหวัดที่ 5 คือนครปฐม จังหวัดที่ 6 จังหวัดที่ 7 คือจันทบุรี แล้วก็ 8 คือสมุทรปราการที่สีแดงจริงๆ ตามข้อมูลสีส้มในแผนที่นะครับ เดี๋ยวผมจะซักซ้อมกับสาธารณสุขอำเภออีกครั้งหนึงครับ หลังจากประชุมเสร็จครับ
ไปทับที่อยู่ตามบัตรหรือเปล่านะฮะก็ต้องให้เขากรอกที่อยู่ แต่ว่ากรอกที่อยู่เราจะเชื่อได้อย่างไรว่าเขาจะ ผู้ที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยให้ข้อมูลที่ตรง เราจะได้ สามารถติดตามตัวได้ก็อ้างอิงให้ตรงกัน เพราะนั้นเขาต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนที่ถูกต้องแน่นอน สิ่งที่เราต้องดูคือเลขติดตามตัวได้กรณีมีเหตุจำเป็นจริงๆนะ ลงทะเบียนแอปพลิเคชันโควิด Walk Out ของทั้งสิ้น8จังหวัดเนี่ยเป็นจังหวัดเสี่ยงสูงทั้งสิ้นบุคคลให้ได้ เดี๋ยวผมความห่วงใยท่านนายอำเภอก็เลยตอบสนองด้วยกัน ที่มาทิศทางที่มาจากสกลก็กรุงเทพได้ นะครับเรื่องโควิด ก็
ถ้าเราขึ้นจากหน้าหนึ่งแล้วก็ออกมาทางนี้โดยทำเป็นทางเชื่อมแล้ว
ที่จะอุ้มหรือเข็นรถได้ตรงนี้เสร็จแล้ว เพราะว่าถ้าเรายังเปิดตรงเนี้ย
คือเปิดด้านเดียวครับท่านครับเป็นได้ครับรถวินแชร์น่าจะให้ขึ้นทางเชื่อมนี้เข้าไม่ได้ก็คือจะ
นะครับเราจะมาเปิดประตูทางเชื่อมอาคารหนึ่งและอาคาร
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านในช่วงนี้ก็คง แต่ปกคลุมมายังประเทศไทยอีกระลอกหนึ่ง ถ้าหากว่าดื่มจนเมาแล้วก็ไม่ได้มี ผ้าห่มหรือมีอะไรนะก็เกิดจะทำให้ภาวะช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับส่วนอีกอันนึงที่ อยากจะเรียนนั่นเองก็คือเรื่องกรณีการก่อไฟนะครับที่ สร้างความอบอุ่นแล้วก็เกิดอัคคีภัยตามมาก็อยากจะให้ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ อีกสไลด์ถัดไปครับ อีกสไลด์ถัด ท่านนายอำเภอนะครับได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบออกจากบริเวณนั้นจะเป็นวัชพืชปกคลุมทั้งหมดถัดไปทีนี้ในส่วนของที่ไปหารือกัน
ต่อมาครับ ข่าวนี้ครับหยิบยกขึ้นมา ทางเสียสละสสจอุดรเตรียมส่ง 45 นักกำลังช้างแล้วก็มี ผู้คนข่าวแจ้งมาว่าอุดรธานีจะหนาว
โดย การกำจัด